สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นั่งก่อนค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงเขียวหวานไก่นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่แว่นสักนิดนะคะ เดี๋ยวพริกจะกระเด็น เอาละค่ะ จัดเรียบร้อยนะคะ เปิดไฟนะคะ ร้อนค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นกะทินะคะ ค่ะกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิ500 กรัมนะคะ เอาพริกนะคะพริกแกงเขียวหวานนะคะ วันนี้พริกแกงเขียวหวาน60 กรัมค่ะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเยอะไป ใส่พริกลงไปนะคะ เดี๋ยวดูอาการก่อน เคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวให้กะทิแตกมันค่ะ พริกต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ พริกต้องตำเองค่ะ ป้าเราตำพริกเองนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ในครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ตอนแรกๆค่ะ จะมีการทำพริกแกงส้มพริกแกงคั่วแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะคะ ไปดูเลยค่ะ หอมมากค่ะ ถ้าเราตำพริกเองนี่ค่ะจะหอมค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปนะคะ ให้เขาเรียกว่า ให้กะทิแตกมันค่ะ จะได้น้ำแกงสวยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ หอมมากค่ะ การตำพริกเองเนี่ยมันก็ดีนะคะ มันจะหอมนะคะ ท่านลองสังเกตนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ จับกระทะสักนิดหนึ่งค่ะ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเติมกะทิไปอีกหน่อยนะคะ เคี่ยวให้แตกมันสักนิดนะคะ ขณะที่เรารอนะเราก็จะแนะนำค่ะ แนะนำไก่นะคะ ที่ใช้ในวันนี้ วันนี้จะเป็นน่องไก่น่องใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณสัก250 กรัมนะคะ เป็นเนื้อล้วนๆนะคะ แล้วก็ไปผ่านความร้อนนิดนึงให้มันสุกประมาณ 70% นะคะ เวลาแกง